สุนันโตพนโต เยเทวา สังฆาสมาคตาดุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปาติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสลสะพมตนทะลงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใส่แสงพระจันทจรแย่งพลพุงตนอัศมีหุงเวหา พระลาหูอาสุรินทา ตนมืดฟ้ามุงมืดหนาทั่วเวหนตนทะลงวิมานภาษา ในอากาศกับทางเท้าจตุโลกกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลธา พญาวิรุณลหาพญาวิรูปคาพญากุเวลุราชเจ้า เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพพยดาทั้งหลาย อันยายังอยู่ ทุกผู้ภาสตาบัวละพันจึงพร้อมกันมา ถวายบาททั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและลิงลำทวนพร้อมพำจากคู่วิญญาณตนทะลงวิมานเยี่ยมพอ กับทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบนำทวนทุกธรรมนางน้อยเมฆลา อันหักษาในมนุษย์สูตรแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานน้ำทุกเทือนธรรมหินผา ในภายนายานกวงขวงเขตพื้นแผ่นปฐพีโปกคลณีและยอมยา ทุกแรงลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วโก ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีล้านสางลวงกวงและลวงฮีไตลีพี เหนือผาใดผาดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอยุธยา กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศห้องอาณาเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนอักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์สี่สถานหลวงเป็นเขา เทพพยดาเจ้า ตนหักษายังจตุปทาพระบาทผู้นำลอดอาจนองหันหลวงกับทั้งปวงเทพดาตนหักษาพระธาตุคำแก่นเมืองขอนแก่นแห่งนี้จงเสด็จลีลาลงมาประสมชุมนุมกันณสถานที่นี้ เพื่อฟังคำฟุ้งขาทั้งหลายจักกล่าว ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสัพเพเทวา สักจังอาราธนังกโลมา สักเค กาเมจารูเปคิริสิคารตเตจันตริเค วิมา เน ทีเประเทจคาเมตรุวนะคาเน เคหะวัตุมิเขต เต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเม ยะขะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเม สุนันตุ อายาชนะกาโลอายัมพทันตา อายาชนะกาโลอายัมพทันตา อายาชนะกาโล อายัมพทันตา พอจบสักเค ธรรมคต ตามบทบาททางคำอัดคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้น วิมานบน ทั้ง16ห้องช่อง บนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามยุคบนแบบโบราณมีนานมา ทางรูปภพนามภพโชดลำนาวบนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทางเกาะแก่งเมืองน้อยใหญ่ใต้พระโสธา ในเคหา อารามราชจดหลวงกระทรวงคลัง ทางพระยาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ตลอดทางพ่อปู่ฤาษี ผู้มีญาณจงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินคำอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเคิน เนินภูผา พรางคอยเสด็จลงตรงสู่ยังพื้นพระสุธาปฐพี แล้วค่อยยับยั้งเสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่เพื่อให้เลิกให้ชาย ในพิธี เนื่องในวันนี้จะมีการบายศรีสู่ขวัญนาคเอ๋ย